สามขวดขวดที่สี่เตรียมไปอีกเด้อ
เน็ตหลุดพี่น้องเน็ตหลุด เน็ตหลุดเน็ตหลุด แข่งมันฮ้อน
ที่นี่เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นอยากถามลูกเต้าเล่าหลานเบิ่งแน่ เพิ่นว่าพร้อมอกพร้อมใจกันมาหยังนอมื้อนี้เนาะ
มาขอโชคขอลาภครับขอโชคขอโชค
อยากได้หยัง อยากได้เลขได้เบอร์เนาะ
ครับ ขอสามตัว
ถ้าอยาก
มาขอ
ตรงๆ
ได้
เลขครับ
เลย ขอสามตัวตรงๆเลย
ลาบได้ก้อยก็คือไปเอาอยู่สีขอเด้อ
มา
เจ้าสิ
สีขอ
<laughs>
หยัง
มาขอไปเอาอยู่สีขอ
เนาะ
ลาบก้อย
บางครั้งบางคราวเด้อ
อืม
ฟังซะก่อน
ครับ
ขอสามตัว
ครับ
เจ้าพ่อกับเจ้าแม่เพิ่นบอกว่าบางครั้งบางคราว
สองตัวครับ
ครับ
ลูกเต้าเล่าหลานอย่าไป แปรอย่าไปนับ เด้อบัดหาเพิ่นหยิบอีหยังบายอีหยังก็ดี
ครับ
เพิ่นบ่ให้ไปแปรเอาดอกเดี๋ยวเพิ่นสิบอกหมู่เจ้าเอง
ครับ
เห็นเพิ่นหยิบเพิ่นบายก็สิไปแปลเป็นเลขเป็นเบอร์บ่ได้
ครับ
มีเงิน4-500ในถุงมันบ่มีเงินสิไปยาย
ครับ
เพิ่นบอกว่ามามื้อนี้ก็คือบ่เป็นหยังคือว่าลูกเต้าเหล่าหลานได้มาพร้อมอกพร้อมใจกัน
ครับ
ยกหิ้งยกหอยกบ้านยกเฮียนให้เพิ่น บ่เป็นหยังเพิ่นสิตอบแทนหมู่เจ้านี่อีก6งวดเนาะ
ครับ
งวดวังหนึ่งที่ผ่านไปเพิ่นบ่ให้นับเอาเดุ้
สาธุสาธ
ตอบแทนผู้พ่อหมู่เจ้าได้ซื้อธูปซื้อเทียนซื้อๆงวดนี้สิเอาเป็นหลักเด้บัดนี้ ให้ซอยกันเนี่ยเด้อมีหยังก็เบิ่งกันไปดูแลกันไปเด้
ครับ
อเพิ่นบอกว่างวดเนี่ยหมู่เจ้าสิได้ 3โตตรง
งวดนี้ สามตัวตรงๆสาธุ
สองโต
สาธุ พิมพ์สาธุด้วยนะครับ
บ่เป็นหยัง
คุณผู้ชมพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยเด้อ
ถ้าหากว่าจานแมว ก็บ่ได้ดีได้เด่นเด้อถ้าว่าจานแมวมาฮอดมาถึงเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีพร้อมถึงเจ้าที่เจ้าทาง
พิมพ์สาธุสาธุนะครับ
กันยังได้นำทักนำทวงเพิ่นอยู่ตลอดเวลา เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เฮ็ดจังได๋หมู่เจ้าก็ได้เด้
ครับ
เอาสมุดปากกามาไว้
ปากกา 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 เร็ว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 
การครับเตรียมนะพี่น้องเตรียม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 
อ๋อเตรียมไป เตรียมไปอ่ะ
เดี๋ยวอ่านนั้นเดี๋ยวคนเขียนนะ
ว่า
เตรียมเตรียม
อ๋อเตรียมไปแล้ว เตรียมไปแล้ว
พี่น้อง ดูด้วยนะครับเตรียมนะครับเตรียมจดเตรียมเตรียม
อ่ะ เบิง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 เตรียมจดเด้อพี่น้อง
เอาเดี๋ยวให้ขวดนะเพื่อนนะ
จดละ พิมพ์สาธุสาธุแล้วก็จดด้วยตัวเลขนะครับ
จงขอนิมนต์ท่านลงมาปริยันส่องมอง
พิมพ์สาธุสาธุแล้วก็จดด้วยตัวเลขนะครับ
ครับจงขอนิมนต์ท่าน ลงมาปริยันตัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่าน
ครับ อืม
เนี่ย
ปาดสมัตโต เออโอเค ครับ นิมนต์ครับอาจารย์
บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งคุณครูบาอาจารย์ก็ดีน่าจะหาว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไปขอให้ผู้ขา สำเร็จลุล่วง บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมทั้งเจ้าไฮ่เจ้านาหรือว่าเจ้าฮั้วเจ้าสวนพร้อมทั้งเจ้าห้วยเจ้าหนอง พร้อมทั้งเจ้าป่าเจ้าดง บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเทวดาฟ้าดิน จงบันดลบันดาลขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงบัดนี้พอ
ครับ รุ่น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  มาแล้วมาแล้ว
เบิ่งให้มันคักๆอีพ่อ
ฮะ อีหยังอ่ะ
8
8
4
4 8 4 3 8 4 3พี่น้องพิมพ์
สองตัวล่างเบิ่งให้
พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้พี่น้องพิมพ์ไว้พิมพ์ไว้
อีกเทื่อหนึงก็คือ6เนาะพี่น้อง
8
8 4 3
4 3 8 4 3เด้อ
8 4 3 40 40พี่น้อง843แล้วก็40พิมพ์กันด้วยนะครับตามด้วยสาธุสาธุนะครับ843แล้วก็40นะครับพิมพ์กันด้วยเด้อ843แล้วก็40
เบิ่งนี่ก็ได้พี่น้อง
จดเลยนะครับ
843กับ40อ่ะส่องมาส่องมาครับ ดูลายมืออาจารย์แมวเด้อ843แล้วก็40
พิมพ์ไว้รอ
อาจารย์แมวนะครับ ชัดเจนนะครับ
843แล้วก็40ครับเอา โอ้ทุสาธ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 ุเด้อ
ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ8นะครับ
จำได้ครับ
ได้แล้ว